ครับสวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการปฏิบัติการร่างนะครับ การร่างโครงสร้างของกระดูกซี่โครง ถ้านักเรียนมองภาพรวมเนี่ยนะครับ อันดับแรกนักเรียนจะต้องลากเส้นแกนแนวตั้งแบบนี้มาก่อนนะครับ เมื่อได้เส้นแกนแนวตั้งเสร็จแล้วต่อไปให้นักเรียนแบ่ง นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เท่ากันแบบนี้นะครับ ให้เท่ากัน แล้วก็ใส่ในส่วนของวงรี แบบนี้เข้ามานะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนร่าง โครงสร้างโดยรวมให้เป็นลักษณะเหมือนวงรีแบบนี้ นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาซึ่งจะต้องมีความ สมดุลกันนะครับมีความ balance กัน นะ เมื่อเสร็จแล้วต่อไปให้นักเรียนมาใส่ในส่วนของกระดูก sternum กระดูกหน้าอก นะครับตรงนี้จะเป็นรอยเว้าลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กระดูกแบน ลองเอามือสัมผัสดูที่ช่วงหน้าอกของเราดูนะครับ จะเป็นกระดูกแบนอยู่2ตำแหน่งนี้ ต่อไปวิธีการแบ่งสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งเป็นเส้นโครงสร้าง ด้านข้างแบบนี้มาก่อน อันนี้คือส่วนที่กระดูกจะสามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ เวลาเราหายใจเข้าออก นะครับ แล้วก็มาแบ่ง ส่วน ที่เป็นลักษณะของซี่โครงถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นปีกนะครับเป็นปีกทั้งซ้ายและขวา ต่อมาขยับมาที่ ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้จะเป็นซี่โครงอันที่1ก็จะอ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นซี่โครงคู่ที่2คู่ที่2ก็จะอ้อมไปด้านหลังแบบนี้เช่นกัน ใส่หมายเลขไปกำกับไปคู่ที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อ นะครับที่กระดูกสามารถ ยืดหดขยายได้ ส่วนที่3หรือคู่ที่3นะครับ วิธีเขียนเนี่ยอยากให้นักเรียนเขียนไปแบบเป็นทีละคู่นะครับมันจะได้ความ balance กันหรือความสมดุลกันนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด12คู่ด้วยกันหรือ24ซี่ มันก็จะอ้อมไปด้านหลัง ครับอ้อมไปด้านหลัง นี่คือคู่ที่3คู่ที่4อ้อมไปด้านหลัง ซี่โครงก็จะเป็นส่วนที่คุมอวัยวะภายใน นะครับเช่นปอด หัวใจอะไรต่างๆ คู่ที่4คู่ที่5นี่จะเริ่มแบบตกลงมาหน่อย นะครับ คู่ที่5ล่างพร้อมกันทั้งซ้ายและขวา แล้วก็จะโค้งไปด้านหลังเหมือนเดิม คู่ที่5คู่ที่6ก็จะอยู่ชิดกันนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อต่อกันมาแบบนี้ ก็จะอ้อมไปด้านหลัง คือซี่โครงคู่ที่6เขียนหมายเลขกำกับไปด้วยนะครับนักเรียนมันจะทำให้เราแบบ ไม่งง นะ ต่อไปคู่ที่7ก็จะอยู่ชิดกันมาแบบนี้ นี่ก็จะอ้อมไปด้านหลัง 7 คู่ที่8มันจะมีกล้ามเนื้อที่มันเชื่อมโยงกันหน่อย ข้อต่อของกระดูกนะครับ ที่8คู่ที่9คู่ที่9อาจจะเชื่อมต่อลงมาแบบนี้ คู่ที่10คู่ที่10ไปคู่ที่11เนี่ย มันจะโค้งมาด้านล่างแบบนี้ นะครับ คู่ที่11แล้วก็คู่ที่12ครับอันนี้คือโครงสร้างของ กระดูกซี่โครงนะครับหรือว่าลิฟต์นั่นเอง นะครับ กระดูกซี่โครง นะ มันก็จะด้านบนก็จะเป็นเชื่อมต่อกับ thoracic นะครับ thoracic ข้างล่างก็จะเป็น lumbar อันนี้คือลักษณะของโครงสร้างของ กระดูกซี่โครงซึ่งมีทั้งหมด 12 คู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลอง ร่างตามแบบนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลงน้ำหนักแสงเงานะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นในส่วนของการ ขึ้น โครงสร้างนะครับ ลักษณะของโครงสร้างที่ถูกต้องให้กับนักเรียนได้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่นักเรียนได้รับชมแล้วก็ นำไปปฏิบัติตามนะครับ ก็ขออนุญาต สรุปจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ